สวัสดีครับ nano ok นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บสาหร่ายนะครับ ออกแล้วเพราะลูกปลาทองเกริ่นก่อนนะ ก็คือลูกปลาทองที่เราเก็บมาจากบ่อหน้าบ้านนะครับ มันออกเป็นตัววันนี้แล้วหมดแล้วแหละเพราะมันจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ จริงๆมันต้องเอาออกตั้งแต่4วันแรกแล้วนะครับคราวนี้มันจะเป็นอาทิตย์แล้วผมกลัวมันจะนี่เกินไปพอดีเมื่อวานเนี่ยออกมันดับนะครับ ไฟดับนะครับ ผมก็นึกว่ามันจะ มีปัญหายาวบางทีเนี่ยออกดับยาวๆเนี่ยลูกปลาเล็กๆพวกนี้ก็จะร่วงนะครับ ก็จะร่วงแต่ว่า ก็เร็วนะครับ การไฟฟ้าเขามาทำให้เร็วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะเหลือสักเท่าไหร่ตอนนี้วันนี้ต้องเอาสาหร่ายออกแล้วนะครับเพราะทิ้งไว้นานกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องให้อาหารมาแล้วนะครับ เพราะว่า ลูกปลาก็เริ่มว่ายขนานกับโลกแล้วนะครับ คือถ้ามันว่ายพุ่งไปข้างหน้าเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเราให้อาหารได้แล้วนะครับ คือถ้านานไป นะครับ ถ้านานไปลูกปลามันก็หิวนะครับ ก็คือผมก็ทำงานด้วยนะทำอะไรหลายอย่างบางทีมันก็ไม่มีเวลาเนาะก็โอเค วันนี้ต้องเอาออกแล้วเพราะว่าถ้าเอาออกวันนี้พรุ่งนี้เช้าเราก็เริ่มให้อาหารเขาได้แล้วนะครับ แล้วอากาศมันก็เริ่มสวิงอยู่นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ลูกปลานะครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็ จะไปเอาสาหร่ายออกด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ มาครับ เดี๋ยวเริ่มเอาปลาเอาสาหร่ายออกพร้อมกันนะครับ ก็เนี่ยจะมีไอเนี่ยหัวปลาตัวมันจะใหญ่หน่อยนะครับ เนี่ยผมจะเตรียมถังแบบนี้ไว้นะครับใส่น้ำไว้หน่อย นะ เนี่ยเดี๋ยวไว้ล้างสาหร่ายนะครับ กันปลาที่มันยัง ติดอยู่มาทำไปด้วยกันเนาะอ่ะง่ายๆนะครับ ก็ทีละอันทีละพวง นะครับ ค่อยๆ ทีละพวง ถ้ามันติดอยู่ก็มันก็ ยังไงอะเราก็สลัดมันก่อน นะพยายามจุ่มๆนี่ก่อน เนาะ เห็นชัดไหมอ่ะก็ทำไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาอีกนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ มาตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อว่าเผื่อมันมีติดอยู่นะครับ เผื่อมันมีติดอยู่ นะครับ เนี่ยขย่อมมันอีกที โอเค ติดไม่ติดไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ค่อยๆเคลียร์ นะครับ มันชอบอยู่กับตามกอใหญ่ๆเนี่ยแหละ นะ อันนี้ดูเพื่อนๆก็เนาะใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ว่ากันไปนะผมก็ เราก็เลี้ยงกันแบบบ้านๆเนี่ยแหละแต่คอนเซ็ปต์ผมนะอย่างที่ผมบอกนะ เนี่ย เพราะผมเคย นะครับ เคยแล้วเอามาจุ่มๆเงี้ยมันมีตัวที่มันติดมาด้วยนะมีนะ แล้วก็มาพิงไว้อย่างนี้นะครับ เอามา ตากไว้อย่างนี้เนาะ เนี่ย กันลูกปลามันติดอยู่นะครับ ตามซอกของสาหร่ายเนาะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีลูกปลา มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับที่บ้านก็ถือว่าดีนะผมถือว่าดีถือว่าเป็นแบบนี้แล้วเราก็มานั่งเนี่ยอันนี้นับหนึ่งของจริง นะครับคือ ได้เลี้ยงตั้งแต่ลูกตั้งแต่ไข่มันเลย นะครับตั้งแต่ไข่มันเลยยัน มันโตอ่ะถ้าจะเอายันโตมันก็โตอ่ะปลาพวกนี้นะครับ ผมก็ถ่ายอยู่คนเดียวนะไม่ค่อยถนัดเห็นบางทีบางมุมไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะ แล้วบางทีผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะนะผมก็ขอโทษด้วยนะบางทีอาจจะมีคำพูดบางคำเนาะ ไม่ค่อยเพราะก็อย่าถือสาหาความกันเนาะ ผมเป็นคนแบบนี้เนาะก็พูดบางทีมันมีหลุดบ้างแหละแม่งมึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอโทษขอโพยกันไว้ก่อนนะอาจจะไม่สุภาพบ้าง ก็อย่าว่ากันนะครับไงก็ติดตามกันเอาไว้ก่อนเนาะ ดันช่องไปก่อนนะครับเลี้ยงปลาบ้านๆแบบเรากัน ไม่ต้องไปเรื่องเยอะนะครับอย่าไปคิดเยอะบางทีปลาเนี่ยคิดเยอะก็ มันก็ไม่มีความสุขอะ เนาะ แต่คิดน้อยไปบางทีเราไม่ได้ดูเลยไม่ได้สังเกตเลยไม่ได้นี่เขาเลยก็ไม่ไหวนะปลามันก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกัน เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีนะ เนี่ยเห็นไหมลูกปลาติดออกมานะครับ ลูกปลาติดออกมาเนี่ยตัวแล้วเนี่ย ที่เห็นเนี่ย นะ เนี่ยบางทีมันมีติดออกมาจริง นะครับอย่างที่ผมบอกอะนะมีนะไม่ใช่ไม่มีนี่เห็นไหม ติดจริงไหมเนี่ยอ่ะ นะ ก็ถึงบอกอะบางทีตัวหนึ่งมันก็ลูกปลา ก็มาสลัดตรงนี้หน่อยยังถือว่าโอเคนะ นี่อีกตัวแล้วนี่ นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง เนาะ ไป เนี่ยบางทีปลามันจะลอยเลยนะบางทีเมื่อวานนี้ออกมันดับนะครับ เนี่ยเราก็จุ่มๆแบบนี้นะครับ เนี่ย กันมันหลุดอีกสักหน่อย เนาะเผื่อมันมีเศษๆมันติดปลามานะครับ ก็ยังพอจะได้ ต้มแก้มกันไปได้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะจะเหลือลูกปลาอยู่ประมาณไหน เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดู ก็ เห็นกันไหมพอเห็นกันไหมเนี่ย ก็อยู่ประมาณพอสมควรนะผมมองก็อยู่ประมาณหลักร้อยแหละอย่างที่ผมบอกมันไม่เยอะเพราะว่าเท่าที่ผมตอนที่ผมมาสังเกตไข่เนี่ย มันเหลือน้อยแล้วมันเหลือแบบ คือมันปลามันไล่กินอะนะ ผมก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเก็บอย่างที่บอกแต่เก็บมาเป็นแบบ ความรู้กันนะครับมาแบ่งปันกัน นะพี่ๆน้องๆที่บางคนเขาไม่เคยเพาะปลาทองได้นะครับหรือเพิ่งเริ่มเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้แบบยังไงอะ มีกำลังใจกันเผื่ออยากได้ลูกได้เต้ามัน นะครับ เนี่ยก็มีอยู่พอสมควรนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันขุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราไปกวนเขานะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหออกมันดับนะครับออกมันดับแล้วรถเดี๋ยวใส่ออกก่อนปลาพวกนี้ขาดออกไม่ค่อยได้นะครับ ก็ ออกซิเจนมันดับนะครับไฟดับนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าน่าจะดับนานนะครับ น่าจะดับนานก็เลย หวั่นๆอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้ผมมาถ่ายคลิปไว้คลิปหนึ่ง นะครับก็ กล่าวว่าถ้าเผื่อมันไม่รอดยังไงเนี่ยนะครับก็ จะได้มีคลิปบอกกันว่าไฟมันดับนะครับแล้วก็ปลาชุดนี้มันก็จะได้ ยังไงอ่ะมันจะอยู่หรือจะไปไงเราก็ว่ากันอีกทีนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยก็อยู่ประมาณ ผมมองนะ100 กว่าตัวประมาณนั้นนะคือ100 กว่าตัวนี่มันไม่ใช่รอดทั้งหมด100 กว่าตัวนะเพราะไข่มันน้อยนะครับสถิติไข่มันน้อย นะก็อาจจะรอดมาจริงๆก็หลักสิบนะครับหลักสิบ แต่ก็ ลองดูนะครับลองดูเดี๋ยวลองจะปั้นกันดูไหนๆก็ไหนๆแล้วทำมาแล้วก็ทำคลิปมาตรงนี้แล้วนะครับเรื่องลูกปลาทองเนาะก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจะโตได้ประมาณไหนแล้วรูปร่างออกมา จะเป็นปลาทองแนวๆไหนอย่างนี้ดีกว่า จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเก็บนะเพราะว่าคือเรื่องถ้าเก็บเราต้องเลี้ยงเขาเลย คือเก็บไข่ปุ๊บเราต้องเลี้ยงเขาคือมันออกเป็นตัวแล้วยังไงก็ต้องเลี้ยงเขาแล้วล่ะนะแต่คราวนี้แล้วมันจะเหลืออยู่กี่ตัวอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้มันใช้เวลา นะครับปลาชุดหนึ่งไม่ได้แบบว่า เลี้ยง 2-3 วันแล้วมันโตเลยไม่ใช่มันโหมันเลี้ยงหลายเดือนนะครับคือถามว่าผมแบบ ผมไม่อยากได้เหรอคือมันเรายังมีอยู่ไงเรายัง คือบางครั้งเลี้ยงลูกปลาเนี่ยถ้าคุณไม่พร้อมจริงมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนภาระนะผมคุยอย่างนี้ก่อนมันเหมือนภาระ นะครับถ้าคุณไม่ได้อยากได้มาเลี้ยงจริงมันก็เหมือนภาระแต่ถ้าแบบว่า บางคนที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็ตั้งใจเลี้ยงกันนะครับ คืออย่างผมเนี่ยก็อย่างที่บอกผมเก็บมาทำแค่ให้แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามกันนะได้รู้ได้เห็นว่าปลาทองมันไม่ได้เพาะยากอย่างที่บางทีบางคนคิดว่ามันยากมาก หรือว่ามันยังไงจริงๆไม่ใช่นะครับ มันก็ถ้ารู้หลักแล้วอะนะครับ รู้ทางเขาแล้วมันไม่ยากเลยนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆที่จะได้ลูกปลา แต่ประเด็นมันคือไอ้ที่ยากกว่าก็คือจะเลี้ยงลูกปลาไงให้รอดได้เยอะ เนี่ยสำคัญนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ ถึงมันจะเป็นกระบะเล็กๆเราเลี้ยงกันแบบเนี้ย แต่ก็ จะพูดยังไงอ่ะ มันก็มีคุณค่าทุกตัวนะครับ มีคุณค่าทุกตัว นะครับ ก็คือ ยังไงเรา เพาะออกมาแล้ว อย่างนี้ก็เรียกว่าคำว่าเพาะได้นะ เราเพาะก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ต้องดันกันไป คือหมายถึงว่า ก็ต้องเอาให้มันรอดมากที่สุดนะครับ รอดมากที่สุด คุยกันแบบนี้ดีกว่าเนาะ มันฟังง่ายหน่อย เพราะว่ามันไม่รู้จะพูดมุมไหนแล้วว่าก็คือเก็บไข่ขึ้นมาแล้ว มันเหมือนก็ทำให้เขาเป็นตัวแล้วอ่ะถ้าเราไม่เก็บวันนั้นเดี๋ยวเขาไล่กินกันหมดก็จบกัน เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร เพราะว่าปลาทองพวกปลาทองปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้มันต้องตีไข่ทุกปีอยู่แล้ว ตัวเมียไข่เยอะๆแน่นๆก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับเขาก็ต้องมีตัวผู้ไล่ทุกปีอยู่แล้ว บางทีไล่ออกเฉยๆนะครับ ผมคุยอย่างนี้นะไอ้เรื่องบ่อปลาที่ผมบอกอะบางทีถามว่าทำไมที่มันทำทุเรศกว่าเราเราไม่ได้ผมไม่ได้แอนตี้พวกฟาร์มพวกอะไรพวกนี้นะผมเคยไปเห็นแล้วคุกคีมามากกว่านี้นะครับ คือบางทีเขาเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยเขาก็คัดเวลาเขาคัดปลาเนี่ยปลาตายเยอะมากนะครับ แต่เขาเพาะไปจำนวนเป็นพัน นะครับ เอาลงบ่อดินนะเอาลงบ่อดินแล้วบ่อดินเนี่ยไม่มีออกนะบางทีก็ไม่มีออก คือเขาปล่อยเลยนะครับเขาเอาจำนวน นะแล้วขึ้นมาคัดอีกทีพอสัก 3-4 เดือนก็อัดอาหารเต็มที่ นะครับ เขาก็มาคัดก็คือพูดง่ายๆ ก็มาคัดเอาตัวสวยๆนะครับ ขึ้นมาปรับน้ำแล้วเอามาขายให้พวกคุณนั่นแหละนะครับ ก็คือบางคนก็มองว่าโอ้โหปลานี่มันสวยบางที เลี้ยงดีไหมอยู่ในบ่อดินมันเป็นบางอย่างนะครับ มันเป็นบางอย่างอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างปลาสิงห์เนี่ย ถ้าไปตีลงบ่อดินไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลาสิงห์เนี่ยต้องการ ความพูดง่ายๆต้องการความดูแลค่อนข้างสูงนะครับปลาสิงห์ถ้าปล่อยลงผมมองนะถ้าลงบ่อดินหมดยังไงก็หมดไม่ผมว่ามันตายหมดมันเป็นปลาที่ช้ามันว่ายช้านะครับ แล้วทรงมันจะไม่สวยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ จะคัด เลี้ยงกันบ่อปูนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฮอลันดานะครับ เป็นพวกปลาฮอลันดา หรือว่าปลาโกเมดปลาอะไรพวกนี้เลี้ยงได้บ่อดินมันอยู่ได้ แล้วก็ค่อยขึ้นมาคัดทรงกันอีกทีแต่ปลาบ่อดินทรงจะไม่ค่อยสวยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าปลาบ่อดินทรงสวยๆบ่อที่เขามาตรฐานฟาร์มมาตรฐาน ก็ พูดง่าย ๆ เขาจะเลี้ยงมาบ่อแบบคัดเขาจะคัดไว้ชุดหนึ่งแล้วผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาคัดไว้ชุดหนึ่งแล้วที่แบบค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อยู่ในบ่อดิน คือเคยอยู่ในบ่อปูนนะครับ เพื่อต้องการจะทำทรงแล้วก็ขายเป็นปลาเกรด A นะครับ อันไหนที่เขาคัดออกมาก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เหมือนกัน แต่ดูแล้วเหมือนปลาเกรดรอง พวกนี้เขาจะไปลงบ่อดินหมดนะครับ และปลาพวกที่ว่าพิการพิเกินไปเป็นปลาเหยื่อนะครับ เนี่ยโหดร้ายไหม ถ้ามองในมุมผมก็ถึงบอกว่าอย่ามาคิดเยอะเราเลี้ยงปลาถ้าเราคิดเยอะโอ้โหอย่างนี้คุณโหดร้ายคุณไม่ดูแลให้ดีโอ้ยไอ้ที่เขาไม่ดูแลไม่ดีกว่าเรามีอีกเยอะที่แบบโหดร้ายกว่านี้มีอีกเยอะที่เป็นปลาเหยื่อคุณไปดูเหอะ ขายถุงละ100ถุงละ50 บาท60 บาท100 ตัว200 ตัวแล้วมาให้ปลากินเป็นปลาเหยื่อ อันนั้นไม่โหดกว่าอีกเหรอแล้วคุณดูตอนเขาแพ็คถ้าผมบอกเลยนะผมไม่ได้มาแอนตี้นะ แต่จะมานั่งแพ็คช้าๆทีละตัวไม่ได้โอ้โหปลาที่สวยเขาก็แพ็คแบบแต่ถ้าปลาคุณภาพจริงๆที่มันตัวประคบประหงมเลยอ่ะตัวหลักหมื่นหลักพันอันนั้นก็ว่ากันไม่ได้นะเขาประหงมแน่เพราะว่ามันมีมูลค่าไง แต่ปลาตัวละบาท2 บาทเนี่ยจะให้เขามานั่งคอยนั่นไม่ได้นะเดี๋ยวพูดกันไปยืดยาวแล้วนะคลิปนี้ก็คือ มาอัปเดตให้ฟังตอนนี้คือเอาไอ้นี่ออกแล้วพรุ่งนี้เตรียมให้อาหาร นะครับพรุ่งนี้ผมเตรียมให้ไข่ต้มกันแล้วเพราะว่ามันหลายวันแล้วไงถ้าผมไม่เก็บสาหร่ายขึ้นเนี่ยมันไม่มีพื้นที่แล้วปลาก็ไม่มีพื้นที่แล้วเราไม่เห็นตัวปลานะถ้าให้ไข่ไปตอนนั้นนะไข่มันจะไปเกาะที่สาหร่ายหมดนะครับปลามันก็จับกินไม่ได้นะตอนนี้ผมก็รอนะน้ำมันจะใสมองเห็นไหมก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะแน่นอนนะครับ คลิปนี้มาเก็บสาหร่ายกันนะครับนี่ก็คือเก็บสาหร่ายมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมันก็มีลูกปลาที่ติดมาเมื่อกี้แหละประมาณตัว2 ตัวแต่ผมตักออกไปแล้วเนาะ ก็นี่อย่างที่ผมบอกมันมีมันไม่ใช่ไม่มีเราก็ระวังมันนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็ นี่หัวปลาเรามองง่ายเลย นะเดี๋ยว มันว่ายไปแล้ว ผมให้ดูหัวปลาหางปลาเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยทันมันไหม มันไปไหนแล้ววะนี่ตัวนี้ ไม่ใช่เว้ย สนุกมันสนุกอยู่ถ้าเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงถ้าเลี้ยงเรารู้จักเนี่ยมันจะสนุกอยู่ เนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะมันจะมีหัวปลาหางปลาหัวปลาเนี่ยเขาจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมองแล้วตัวมันจะเห็นเริ่มตัวมันจะใหญ่กว่าเขานะครับไอ้พวกนี้โตเร็วแล้วกินง่ายโตเร็วไอ้ตัวเล็กๆผอมๆบางๆนะครับ ไอ้พวกนี้โตยากแล้วก็โตมาตัวก็เล็กไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆดีกว่าเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมาทำไว้ตรงนี้แล้วก็จำกระบะกันไว้แล้วกัน นะครับว่าเป็นกระบะนี้เป็นกระบะลูกปลาทองบ่อหน้าบ้านนะครับ ไอ้ไม่ค่อยดีนี่มาแล้วนะมันจะมีตัวนี้อยู่ นี่ ไอ้นี่ตัวร้ายเลยเนี่ย นะตัวเนี้ยตัวกินลูกปลาเลยเดี๋ยวผมต้องจับออกนะครับไอ้เนี่ยน่าจะเป็น ไอ้ตัวที่มาออกเป็นไอ้เนี่ยเป็น แมงปออ่ะไอ้เนี่ยตัวจับลูกปลากินเลย เนี่ยได้ความรู้อีกแล้ว เนี่ยนะไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้โม่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องจับออกนะครับดีนะเห็นก่อนนะ เดี๋ยวจับออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันไปไกลนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นจับตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันกินลูกปลาหมดนะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK Fish World นะจ๊ะมาอัปเดตลูกปลาทองมาเก็บสาหร่ายออกเพื่อเตรียมจะให้อาหารพรุ่งนี้นะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับมีอะไรก็เม้นมานะครับอยากรู้อะไรถ้าผมบอกผมรู้ผมตอบหมดเลยนะครับไม่รู้ผมก็จะรับฟังนะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK Fish World นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ นี่จับได้แล้วนะครับเจ้าตัวนี้แหละตัวร้ายเลยนะ ถ้าบางคนไม่สังเกตคือมันติดอาจจะซุกมาในสาหร่ายตอนที่เรา เราเก็บสาหร่ายมาถ้าจะเอาไข่นะครับ มันอาจจะหลบมานะครับ ตัวนี้ถ้าปล่อยมันไว้นะครับ มันไล่กินลูกปลาทองหมดอะไม่นานนะมันก็เหลือครึ่งอะอย่างน้อยต้องกินได้ครึ่งหนึ่งอะ ตัวนี้เป็นลูกแมงปอนะครับ เราก็ไม่อยากไปยุ่งเขาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่ว่าพูดง่ายๆมันก็นักล่าแหละ ตอนนี้มันเป็นนักล่ามันก็นะดีนะเห็นก่อนนะครับ เห็นก่อนก็จับออกมานะครับก็เดี๋ยวไปปล่อย ในท่อแล้วกันเนาะให้เขาไปสู่ ธรรมชาติแล้วกันเนาะ เมื่อกี้นี่กะจับไม่ได้ <laughs> ผมกะบี้แล้วนะเพราะว่าตัวมันเล็กนะมองยากนะครับ ก็โอเคเจอก่อนก็จับก่อนนะครับ ก็ถือว่าปลาช่วงนี้ก็นะก็ปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งนะครับโอ้แม่งมีอีกตัวว่ะพี่มีอีกตัวมีอีกตัวเดี๋ยวผมไล่จับก่อนนะครับ อันนี้จับได้อีกตัวแล้วนะครับ ก็โอ้โหมันเยอะอยู่นะ ก็ไม่รู้มันมีกี่ตัวก็เท่าที่เราเห็นแล้วกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า เราก็พยายามดูเท่าที่เราดูได้แล้วกันนะครับ ก็มันก็เป็นภัยต่อลูกปลาแหละนะครับ มันจับลูกปลากิน นะครับ เนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ